นอนนะคะ หลังจากนั้นนะคะ
อืม
คุณลุงคะ
เวลามันเวลาเราบริหารเข่ามันจะไม่บวม
เหยียดเข่าขึ้นตรงๆ
อืม
กระดกปลายเท้าขึ้นสองฝั่ง เดี๋ยวค้างไว้ด้วย กระดกไว้
หมอนข้างต้อง
ด้วย
หมอนข้างต้องแข็งหน่อยนะ
อ่า
อ่า
ให้กดติดตรงมือหนูเนี่ยนะ แล้วหลังจากนั้นลุงก็นับค้าง
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบผ่อนลง
อ่า
เอาลง นับเป็นครั้งที่หนึ่ง
อ่า เหยียดขาเหยียดแล้วกดหมอน
กดใน อ่า
อ่า
ครั้งนี้ด้วยนะ นับ
อืม
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบผ่อนลง
อืม อันนี้มันจะทำให้กล้ามเนื้อเรากระชับขึ้นนะ
อืม
กล้ามเนื้อหน้าขายิ่งเราไปใส่ไอ้ ไอ้สนับเข่ายิ่งต้องทำท่านี้เยอะนะ อืมทำวันละสิบทีอ่ะเช้าสิบใช่
สิบยกเนาะ
ใช่ค่ะ
ยก
อ่าจำได้ไหม
อืม
ได้
อ่า
ต่อไปท่าที่สองนะ
กระสอบทรายนี่ต้องใส่สองข้างเนาะ
ใช่ใช่
ถุงทรายนะลุง
ถ้าถ้าไม่มีไม่มีก็ไม่ใส่ก็ได้เออ
อ๋อใส่ที่บ้าน แปลงเอา
อ๋อ
<laughs> เดี๋ยวไปแปลงเอา
ประมาณประมาณกิโลนึงอ่ะกิโลครึ่งอ่ะ
อ่า
กิโลครึ่งใช่ไหมครับ
ไปไปใส่ใช่
หลังจากนั้น
อืม
นี่คือท่าที่สองนะเอาหมอนลูกเดิมแหละหนีบ
อืมหนีบหมอนไว้คราวเนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวหนีบให้ตรงๆหนีบ
อืม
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 หนีบไว้นะ
ท่านี้แก้เข่าโก่ง
จับให้ดี
อ่า
ยกก้นขึ้นนิดนึง
อ่า
หนีบไว้กระดกปลายเท้าขึ้น
อ่า
อ่านับครั้งอย่าให้หมอน
สองสามสี่ห้า เจ็ดแปดเก้าสิบ
อ่าท่านี้แก้เข่าโก่งเลย
อ่า
แก้ขาโก่งขาแบะ
หนึ่งขึ้น
อืม
ยก
นี่ข้อเท้าจะได้ไม่ติดด้วย อืม
สั่น
สั่นเพราะเราไม่เคยทำมันก็สั่นอ่า
นับสองอ่าครั้งต้องทำสิบนะอ่า
อืม
สี่ห้าหก
อืม
เจ็ดแปดเก้าสิบอ่าอยู่บ้านทำสิบเซตถ้าเอาเริ่มจากห้าก่อนก็ได้
ก็ลองทำดูท่านี้
แล้วพอทำทุกวันทุกวันแล้วค่อยเพิ่มเอานะ
อืม
อันนี้คือท่าที่สอง
อืม อืม
ต่อไปจักรยานอากาศ
ท่าสุดท้ายนี่ให้ไม่ให้เข่ามันมันมันบวมมันหลวมมันติด
ตั้งนี้ สองฝั่ง
อ่า
เอาขึ้นอย่างนี้เพิ่งเพิ่งให้มันตรงๆปั่นจักรยานอากาศอ่ะ
เออเอออย่างเงี้ยเป็นท่าสุดท้ายทำให้เข่ามันไม่
อ่า
อันนั้น
จำได้ไหม
ได้
อืม
สามท่านะคะ ให้เริ่มจากท่าที่ใส่ถุงทรายก่อนอ่าแล้วก็มาเป็นหนีบ
ถ้าไม่มีถุงทรายก็ไม่ต้องใส่ก็ได้แต่ถ้าใส่ถุงทรายมันจะทำให้กำลังดีขึ้น
เออ อืมใช่
อืม
จำได้นะคะ
อ่า
โอเคค่ะ
หายแล้ว